สวัสดีครับผมอันนี้คือกาวดักแมงวันนะฮะกาวดักแมงวันนะฮะก็1แผ่นก็สามารถ ติดแมงวันได้หลายตัวเลยนะครับนะแมงวันได้หลายตัวนะครับเขาขายกันอยู่แผ่นละ5บาทนะครับผมนะแต่อันนี้คือผมขายส่งนะครับแผ่นละ 1.5 บาทนะ 1.5 สตางค์นะครับผมนะ แผ่นละ 1.5 สตางค์นะครับนะ1แพ็คก็จะมี10แผ่นนะครับผมอันนี้คือค่าจัดส่ง40 บาทนะครับคือค่าจัดส่ง40 บาทนะฮะ นะครับผมขายขั้นแผ่นละ5บาทนะครับช่วงนี้เราก็ขายช่วยๆกันไปนะครับผมนะส่งแผ่นละ 1.5 ค่าจะส่ง40 บาทนะครับถ้าเอาน้อยไม่คุ้มนะครับต้องเอาเยอะๆนะครับถึงจะคุ้มนะครับผมนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วโอนนะครับผมนะครับปลายทางก็จะบวกเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผมค่าจะส่ง40 บาทแผ่นละ 1.5 นะครับ ครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ค่าโทรเบอร์ 0951582598 นะครับผมนะครับโทรมาแนะนำระบุสินค้าชื่อสินค้าด้วยนะครับผม โทรมา ระบุชื่อสินค้าด้วยนะครับเพราะผมขายสินค้าหลายอย่างนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ